ชอกะเชร์คู่กันต์ A Boss and a Baby ประพันธ์โดยหน่วยกล้าวาย กำกับการแสดงศิวัฒน์สวัสดิ์มณีกุล แนวซีรีส์ แอล บี Romantic Comedy ผลิตโดย GMMTV ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง GMM25 และรับชมย้อนหลังได้ ตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มครึ่งทาง VIU ตอนแรกวันศุกร์ที่ สาม มีนาคมนี้ เรื่องย่อ เมื่อเด็กมหาลัยปีสุดท้ายอย่างเชอร์ บุ๊กกสิเดช ได้เข้ามาฝึกงานในบริษัทเกมที่กำลังอยู่ในช่วงขาลงของกัน ฟอสจิรัชพงศ์ จากที่จะได้เข้าไปฝึกงานแบบสงบ ก็จบลงด้วย skill ความปากไว ทำให้เชอร์ได้ไปเข้าตาบอสกัน แต่ไม่ได้เข้าตาในฐานะเด็กฝึกงาน นอกจาก skill การเล่นเกมในฐานะนักกีฬาอีสปอร์ตที่คนทั่วไปรู้จักในนามแหลมแล้ว เขายังเปิดช่องทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ อีก และเพราะคลิปเชอนี่แหละที่กล่อมบอสให้นอนหลับได้ทุกคืน จึงไม่แปลกที่บอสจะจำเจ้าของช่องคนนั้นได้ทันที ความสัมพันธ์ลับๆที่เริ่มต้นจากแค่กล่อมบอสให้นอนหลับ จะพัฒนาจนขยับไปเป็น baby ได้อย่างไร ห้ามพลาด นักแสดง ฟอส จิรัชพงศ์ศรีแสง รับบทกัน ปุ๊กกสิเดชปลูกผล รับบทเชอและแหลม ฟลุกภูสิทธิ์ดิษฐพิสิทธิ์ รับบทที โอม ทิพากร ทิตฐาน โซ่ ไม้ ชินรัตน์ สิริพงษ์ชวลิต แจ็ค โต ทินพัฒน์ ตันตุ๋ย พอช แดร็ก สัตบุตร เลติกิ ไทม์ เลโอ โซเซ ตุบตับ จาว่า พบธรรมหันษา ทูบ ลูกจันทร์ ภาสิดี เพชรสุธี เทียน หยาดพิรุณปู่หลุน อ๋อย ขอขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์